สวัสดีค่ะทุกๆคนคุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง Citizen อเมริกันและการถือพาสปอร์ตอเมริกันทำไมบางคนที่เป็น Citizen อเมริกันแต่ไม่สามารถที่จะถือพาสปอร์ตอเมริกันได้ ไม่ได้รับพาสปอร์ตอเมริกันเลย หรือบางคนเคยมีแต่ไม่สามารถที่จะต่อพาสปอร์ตอเมริกันได้ ฟังไว้เป็นความรู้นะคะ เรามาฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ อยากจะให้ไว้เป็นความรู้กับหลายๆคนนะคะ คนไทยด้วยกันนะคะ ฟังเรื่องนี้ไว้และเอาไปคิดเองนะคะ คุณไปคิดกับสถานการณ์ของคุณเฉพาะหน้าเองว่ามันปรับใช้กับคุณหรือเปล่า คนที่เป็น American Citizen บางคนเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะมีพาสปอร์ตได้เลย ตัวเลขที่เราได้รับจากทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ คนในประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่าครึ่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เป็นคนอเมริกันซึ่งไม่มีพาสปอร์ต พาสปอร์ตเนี้ยแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือเลือกเองที่จะไม่มี กับประเภทที่ 2 คืออยากมีแต่ไม่ได้ ประเภทแรกที่เลือกเองว่าจะไม่มีนั้นก็คือคนที่เขาไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องมี อย่างเช่นเขาอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ไม่ได้สมัครพาสปอร์ตเลยนะคะ หรือบางคนเป็นคนที่อยากไปแหละ แต่ว่ารอก่อนก็ได้ ยังไม่รีบเร่งนะคะ ยังไม่สมัครละกัน เพราะว่าค่าสมัครของการสมัครพาสปอร์ตนั้นก็แพงนะคะ ตอนนี้ค่าสมัครสำหรับพาสปอร์ตของผู้ใหญ่นะคะ 165 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เขาก็เลยมองว่าถ้ายังไม่รีบเร่งก็ประหยัดเงินไว้ก่อน ยังไม่ไปสมัครละกัน ช่วงนี้เศรษฐกิจลำบาก เปิดเครื่องนะคะ น้ำมันก็แพง อันนั้นคือพวกแรกที่เลือกเองที่จะไม่มี พวกที่สำคัญน่ะคือพวกที่2ที่อยากมีแต่มีไม่ได้นะคะ พวกที่อาจจะเป็นคนที่เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือเป็นคนที่แปลงสัญชาติ แล้วไม่สามารถที่จะมีพาสปอร์ตอเมริกันได้ หรือมีแล้วแต่ต่อไม่ได้นะคะ พวกนี้นะคะคือพวกที่คุณจะต้องระวัง ใครมีแฟนเป็น citizen นะคะ ลองแอบถามเขาดู เธอเคยมีพาสปอร์ตอเมริกันหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เคยมีอ่ะ ถ้าเขาเป็นเหตุผลแรกคือเขาเลือกที่จะไม่มีเอง อันนั้นจบไป ถ้าเขามีไม่ได้ หรือเขาเคยมีแล้วเขาต่อไม่ได้ มาดูนะคะว่าเพราะอะไร กระทรวงการต่างประเทศได้ให้ตัวอย่างเอาไว้ว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมีพาสปอร์ตอเมริกันได้นะคะ คือผู้ที่มีประวัติคดีค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ หรือมีความเกี่ยวข้องนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ มีประวัติลักพาตัวเด็ก หรือกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือพาตัวเด็กออกนอกประเทศไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็กนะบางครั้งเนี่ยมี ลูกค้าบางคนที่หย่ากับภรรยานะคะหรือหย่ากับสามีแล้วลูกอยู่กับเขาลูกยังเล็กแล้วเขาก็พาลูกออกนอกประเทศเลยโดยที่ไม่ได้ไปขออำนาจจากศาลนะคะอันนั้นก็กลายเป็นบุคคลที่ลักพาตัวเด็กไปโดยปริยายเช่นกันคือความผิดเกี่ยวกับเด็กนั้นเป็นความผิดที่เคร่งครัดจำเป็นที่จะต้องทำตามกฎหมายนี้ ตลอดนะคะ มาดูข้อที่3นะคะข้อที่3ก็คือเป็นผู้ที่มีประวัติคดีความผิดทางเพศนะคะอย่างเช่นข่มขืนนะคะหรือว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับ child pornography นะคะหรือว่าค้าประเวณีเด็กนะคะหรือว่าอุปกรณ์หรือว่ามีหนังที่เกี่ยวกับเด็กนะคะประเภทที่4ก็คือมีหมายศาลอยู่ในระบบนะคะหมายศาลนี้นะคะเป็นหมายศาลที่อยู่ในระบบไม่ว่าจะเป็นหมายศาลที่จากศาลท้องถิ่นศาลระดับรัฐหรือศาลระดับประเทศคือศาลขอให้เป็นหมายศาลนะไม่ว่าจะเป็นหมายศาลระดับใดนะคะประเภทที่5คือผู้ที่ติดหนี้ค่าเลี้ยงดูบุตรหรือ child support อย่างน้อย 2,500 ดอลลาร์นะคะขั้นต่ำคือ 2,500 ดอลลาร์ถ้าเขาไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรออกนอกประเทศไม่ได้ค่ะ ประเภทที่6นะคะคือผู้ที่ติดหนี้ค้างภาษีไว้ติดหนี้ค้างภาษีนะคะเป็นความผิดกับรัฐบาลกลางถ้าติดหนี้ค้างภาษีนะคะโดยที่ไม่มีการทำสัญญาผ่อนจ่ายหรือมีการผ่อนจ่ายการออกนอกประเทศไม่ได้ค่ะและประเภทสุดท้ายนะคะคือพวกที่ติดหนี้ค่าเดินทางกลับบ้านหรือที่เรียกว่า repatriation loan นะคะเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นเงินที่ทางรัฐบาลนั้นออกให้ เพื่อให้ช่วยที่จะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเป็นเงินที่รัฐบาลออกให้ก่อนแล้วคุณต้องจ่ายคืนทีหลังแต่คุณไม่จ่ายเข้าใจง่ายๆนะคะในเรื่องของพาสปอร์ตหลายคนก็จะพอมอง7ข้อนี้แล้วเกิดความเข้าใจผิดว่าอ้าวก็ฉันเป็นคนอเมริกันฉันเกิดในประเทศอเมริกาอันนี้คำพูดนี้ได้ยินเยอะมากเลยฉันเกิดในประเทศอเมริกาฉันเป็น citizen ฉันต้องได้ฉันต้องได้นะคะเข้าใจง่ายๆไว้ก่อนนะคะพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางเป็นสมบัติของรัฐบาลกลางนะคะเป็นสมบัติของรัฐไม่ใช่สมบัติของคุณหนังสือเดินทางนั้นออกให้เพราะคุณสมัคร ขอที่จะมีหนังสือเดินทางการมีพาสปอร์ตนั้นจึงไม่จัดว่าเป็นสิทธิ์ในการที่จะมีแต่เป็นการสมัครขอเอกสารยืนยันขอเอกสารเพื่อใช้ในการเดินทางนะคะดังนั้นการมีพาสปอร์ตไม่ใช่สิทธิในการที่จะมีดังนั้นก็ต้องมีการสมัครขอไปและเมื่อมันเป็นสมบัติของทางรัฐบาลรัฐบาลจึงสามารถเพิกถอนเอาคืนจากคุณได้ทุกเมื่อไม่ใช่สมบัติของคุณนะคะดังนั้นในเรื่องนี้นะคะก็แล้วแต่การพิจารณาของรัฐบาลเช่นกันนะคะรัฐบาลจะพิจารณาเองว่าสมควรที่จะให้พาสปอร์ตกับบุคคลที่เป็น citizen หรือไม่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเราคนไทยนะคะคุณ ถามเรียบๆเคียงๆถามนะคะ แฟนคุณนะคะ เคยมีพาสปอร์ตอเมริกันหรือไม่ เคยมีแล้วหมดอายุหรือยัง ต่อได้หรือเปล่า คำถามที่หลายๆคนอาจจะเกรงใจไม่อยากถามแฟน แต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ ประวัติของเขา เบื้องหลังของเขาที่มาที่ไปเขาเคยถูกจับหรือเปล่า เคยต้องไปขึ้นโรงพักไหม เคยถูกใส่กุญแจมือหรือเปล่า เคยมีความผิดที่ถูกศาลตัดสินไหม คำถามเหล่านั้นเป็นคำถามที่เราจำเป็นต้องรู้ เป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนเข้าใจนะคะว่าเกรงใจไม่อยากถาม เคารพเขาไม่อยากถาม แต่คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่เราจำเป็นต้องรู้ และเป็นคำถามที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเคส Immigration ของคุณด้วย ถ้าคุณจะสมัครในอนาคต แม้ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ข้างๆเรา และไม่ใช่เรื่องของเราก็ตามนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับใคร ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เขาได้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับแจ้งเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ